สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ซีรีส์การเรียนรู้เรื่องเครื่องคิดเลขทางการเงินหรือว่า financial calculator นะครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอตอนแรกของซีรีส์นะครับซีรีส์นี้เราจะเรียนเรื่องของการใช้เครื่องคิดเลขทางการเงินให้เรา master มันคือเป็นเซียนเป็นเทพได้ยิ่งดีนะครับเพราะว่าเครื่องคิดเลขทางการเงินเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเครื่องมือช่วยแต่ว่าหลายๆ ครั้งที่ผมได้มีโอกาสพบเจอคนที่ใช้ก็พบว่าบางทีเราก็ยังใช้มันติดๆขัดๆตัวช่วยเลยกลายเป็นตัวถ่วงกลายเป็นตัวปัญหาไปซะได้ นะครับดังนั้นก็หวังว่าซีรีส์นี้จะช่วยให้ ผู้ที่เรียน MBA เรียนการเงินที่ต้องใช้เครื่องคิดเลขเนี่ยใช้คล่องเอาไปสอบได้ คนที่สอบคุณวุฒิทางการเงินเช่น CFA CFP CISA ก็เข้าห้องสอบได้อย่างมั่นใจเครื่องมือตัวนี้ทำให้ทำข้อสอบได้เร็วขึ้น นะครับก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เครื่องคิดเลขที่เราจะใช้กันในซีรีส์นี้นะครับ ยี่ห้อ Texas Instruments นะครับรุ่นที่เราจะพูดถึงกันก็คือ BA2 Plus นะครับเป็นรุ่นแรกแล้วก็อีกตัวหนึ่ง เป็น 2 Plus Professional นะครับสองตัวนี้ก็จะมีความ เรียกว่าเหมือนกันมากนะครับมีความแตกต่าง กันบ้าง ในคุณสมบัติภายในนะครับลองดูหน้าตาของมันนะครับ เครื่องสีดำที่โชว์อยู่เนี่ยอันนี้คือ BA2 Plus ธรรมดานะครับบางท่านก็อาจจะเรียกว่าเป็น BA2 Plus Student นะไม่ Professional คือรุ่นนี้ราคาถูก นะครับถูกกว่าอีกรุ่นหนึ่งน่าจะครึ่งหนึ่งได้นะครับแต่ว่ายังไงลองดูขนาดหน้าจอดูจำนวนปุ่มดู layout ต่างๆนะครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นรุ่น Professional ให้ดู นะครับ ขนาดหน้าจอเหมือนกันนะครับจำนวนปุ่มเท่ากัน layout ของปุ่มเหมือนกัน นะครับ แม้แต่สกรีนอะไรต่างๆเนี่ยก็เหมือนกันหมดนะครับความต่างอยู่ที่คุณสมบัติข้างในซึ่งเดี๋ยววิดีโอตอนนี้เราก็จะคุยกันครับว่า มันต่างกันยังไงเผื่อว่าท่านใดจะต้องเลือกซื้อนะครับจะได้เลือกได้เหมาะกับตัวเองนะครับ แต่ว่า ทั้งหลายทั้งปวงซีรีส์การเรียนเรื่องเครื่องเลข การเงินเนี่ยจะเกิดไม่ได้เลยนะครับถ้าผมไม่มี simulator คือซอฟต์แวร์เครื่องคิดเลขที่เอาเข้ามา run บนคอมพิวเตอร์ได้ดังที่แสดงอยู่บนหน้าจอนี้นะครับ ผมต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ของผมนะครับ อาจารย์ผมคือ ท่านรองศาสตราจารย์ดร.ไพบูลย์เสรีวิวัฒนานะครับอาจารย์เป็นอาจารย์ผมที่นิด้าตอนที่เรียนปริญญาโทนะครับ ผมมีโอกาสได้เป็น TA เป็นผู้ช่วยสอนให้อาจารย์นะครับ ก็ เครื่องคิดเลขนี้อาจารย์ก็จัดหามาให้นะครับจริงๆอาจารย์ก็ อยากเสนอที่จะสนับสนุนเว็บ A-Academy ในหลายๆทาง แต่ว่าก็อันนี้เป็นความช่วยเหลือหนึ่งที่ผมจำเป็นมาก ได้เครื่องคิดเลขมาก็ดีใจมากนะครับ ก็ได้เอามาทำซีรีส์นี้นั่นเองนะครับ ยังไงเข้าไปแวะเยี่ยมอาจารย์ได้ครับ อาจารย์มี Facebook facebook.com/moneytalktv ก็มีรายการ Money Talk ให้ดูย้อนหลังนะครับ นอกจากเป็นอาจารย์ที่นิด้าแล้วอาจารย์ก็ทำรายการโทรทัศน์ด้วยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการเงินการลงทุนนะครับ ก็โอเคงั้นกลับมาที่เรื่องเครื่องคิดเลขของเราก่อนนะครับ วิดีโอตอนนี้เป็น overview แล้วก็จะทำให้เห็นภาพคร่าวๆด้วยว่าเดี๋ยวในซีรีส์นี้ทั้งหมดเนี่ยเราจะ เรียนรู้เรื่องอะไรกันบ้างนะครับ ท่านใดที่สงสัยว่าเอ๊ะเครื่องคิดเลขการเงินเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ หลักๆแล้วมันทำได้ 3 อย่างครับ 1 คือเรื่องของการคำนวณพื้นฐาน หรือว่าเป็น Basic Math Operation นะครับ เครื่องคิดเลขธรรมดา เครื่องคิดเลขพ่อค้าแม่ค้าทำยังไงได้ เครื่องนี้ก็ทำได้ครับ บวกลบคูณหาร อาจจะทำได้มากขึ้น เช่น มียกกำลังเห็นไหมครับ อยู่แถวนี้ มีการถอด square root อยู่ตรงนี้นะครับ มี ln natural log มี sin cos tan อยู่นี่นะครับ ก็เรียกว่าตรงนี้ก็ใช้ได้ เดี๋ยว ในซีรีส์นี้ก็จะคุยกันด้วยว่าการคำนวณพื้นฐานทำยังไง กดยังไงทำยังไงไม่ให้มันผิดนะครับ ส่วนที่ 2 ซึ่งเป็นส่วนที่เรียกว่า เป็นไฮไลท์เลยของเครื่องคิดเลขการเงิน ก็คือเรื่องของการคำนวณสิ่งที่เราเรียกว่า time value of money หรือว่ามูลค่าของเงินตามเวลา นะครับ ตัวที่เห็น N I Y P V P M T F V ที่แสดงอยู่เนี่ย บรรทัดที่ 3 ปุ่มบรรทัดที่ 3 เนี่ยคือฟีเจอร์ time value of money ทั้งหมดนะครับ เราจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะไปกับการเรียนรู้เรื่องนี้นะครับ แล้วก็ข้อสอบอะไรทั้งหลายก็มักจะวัดแถวนี้ครับ นะครับ ถัดมากลุ่มที่ 3 มันทำอะไรได้ กลุ่มที่ 3 คือเป็นพวก worksheet การคำนวณเฉพาะทางครับ ก็เป็นเรียกว่าบริการเสริมหรือว่า value added feature ที่เครื่องคิดเลขทางการเงินเนี่ยใส่เข้ามาให้ว่า มันมีการคำนวณอะไรบางอย่างทางเศรษฐศาสตร์ทาง finance ที่คำนวณบ่อยๆไหม ที่เครื่องคิดเลขจะช่วยย่นเวลาให้ได้ ยกตัวอย่างเช่น NPV IRR ตรงนี้นะครับ NPV IRR เอาไว้วิเคราะห์โครงการการลงทุนต่างๆ ว่าคุ้มค่าไหมอย่างเงี้ยก็ ซอฟต์แวร์เครื่องคิดเลขนี้ก็มีตัวช่วยนะครับ Amort นะครับคำว่า amort อยู่ตรงนี้ amortization ก็เป็นเรื่องของการตัดจำหน่ายหนี้ ตัดจำหน่ายพวกหนี้เงินกู้บ้าน ลดต้นลดดอกอะไรเงี้ย ก็มีตัวช่วยตรงนี้นะครับ มีเรื่องทางสถิติ มี iconv เนี่ย iconvert คือการแปลงดอกเบี้ยนะครับ ก็มี worksheet ย่อยๆ มาช่วย นะครับ ก็ 3 อย่างเนี่ยคือคุณสมบัติสำคัญของเครื่องคิดเลขทางการเงินนะครับ แล้วก็ในซีรีส์นี้เราจะ เจาะเข้าไปในแต่ละด้านให้ครบเลยนะครับ อย่างที่บอกถ้าทำให้ทุกท่านเก่งได้ ก็คุ้มแล้วนะครับ โอเค ถัดมาเรื่องที่ได้คุยไว้ครับว่า แล้ว 2 รุ่นเนี่ย Plus กับ Plus Professional ถ้าต้องซื้อหรือถ้าต้องเลือกจะเลือกอะไรนะครับ ความแตกต่างหลักๆของมันเนี่ย ถ้าเข้าไปที่เว็บไซต์ Texas Instruments ซึ่งคือเว็บของผู้ผลิตนะครับ เขาก็จะบอกว่า Plus กับ Plus Professional เนี่ยลองดูนะครับ nearly identical in terms of functionality หมายความว่า ในเชิงของความสามารถของคุณสมบัติเนี่ยมันเหมือนกันมากนะครับ ความต่างหลักๆก็คือตรงนี้ครับ อันนี้เป็นฟีเจอร์หลักๆที่ทำให้เครื่องรุ่น Professional ดีกว่า หรือจะบอกว่าแพงขึ้นมากว่ารุ่น Plus นะครับ ถ้าไม่นับรวมหน้าตาที่ดูโมเดิร์นกว่านิดนึงนะครับ อย่างแรกเลย ที่สำคัญสำคัญก็จะมีเนี่ยครับฟังก์ชัน NFV หรือว่า Net Future Value ถ้าเกิดเป็นรุ่น Plus ธรรมดาเนี่ยก็จะมีแค่ NPV เราเรียก Net Present Value มูลค่าปัจจุบันสุทธินะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของการประเมินความคุ้มค่าของโครงการด้วยการ sum เอา cash flow ต่างๆ ของในช่วงเวลาต่างๆเนี่ย ดึงกลับมาไว้เป็นปัจจุบันว่ามันเป็นบวกหรือเป็นลบนะครับ ถ้าเป็นบวกเราก็มองว่าก็น่าจะคุ้มค่า นะครับ อันนี้ดึงมาเป็นปัจจุบันทำได้ทั้ง 2 รุ่น แต่ NFV เนี่ยจะเป็นการคำนวณค่าไปใน อนาคตนะครับ ก็ ถามว่าได้คำนวณบ้างไหมก็มีบ้างแต่ว่าน้อยมากนะครับ มีอะไรอีกครับ มีเรื่องของ PB DPB PB คือ payback period DPB คือ discounted payback period มันคืออะไร มันคือการคำนวณเรื่องของจุด คุ้มทุน นะครับ ก็มีคำนวณอยู่บ้าง โดยเฉพาะการเรียน finance พวกที่เกี่ยวกับการวิเคราะห์โครงการก็จะต้องใช้ แต่ถามว่า ไม่มีเครื่องคิดเลขรุ่น professional ทำได้ไหม <laughs> ก็ทำได้ครับ ก็คำนวณ manual ได้ ถ้าใครรู้สูตรก็ทำได้อยู่แล้ว นะครับ อีกตัวหนึ่งที่อาจจะสำคัญก็เช่นตัวนี้ครับ Modify Internal Rate of Return หรือว่า MIRR นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นการคำนวณขั้นสูงเกี่ยวกับการวิเคราะห์โครงการอีกเช่นกัน บางท่านน่าจะพอรู้จัก IRR แล้วว่า IRR คืออัตราผลตอบแทน ภายใน internal rate of return ใช่ไหมครับ IRR ก็จะมีข้อเสียว่า บางครั้งเราคำนวณออกมาได้ IRR เนี่ยค่อนข้างสูงมาก สูงมากแล้วในสมมติฐานของ IRR เนี่ยมันมีการสมมุติเอาไว้ว่า cash flow อะไรก็ตามที่อยู่ ในการวิเคราะห์ตรงนี้ มันจะถูกเอาไป reinvest หรือเอาไปลงทุนต่อ ที่ อัตราผลตอบแทนที่เท่ากับ IRR ซึ่งกรณี IRR สูงๆเนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว เงินที่เอาไปลงทุนต่อเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถ reinvest ได้ด้วย rate ที่สูงขนาดนั้นนะครับ ดังนั้น MIRR เนี่ยตัว M เนี่ย Modify เนี่ยก็เป็นตัวที่ออกแบบมาแก้ตรงนั้นว่า งั้นก็ไม่ต้อง reinvest ด้วย IRR แต่ให้ reinvest ด้วย rate สัก rate หนึ่ง reinvestment rate สัก rate หนึ่ง ก็เกิดเป็น features MIRR ขึ้นมานะครับ ถามว่าทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้มีใช้ไหม ก็อย่างที่บอกว่ามีใช้บ้างครับแต่ไม่เยอะนะครับ ถามว่าถ้าให้ recommend เลยให้แนะนำเลยว่าซื้อรุ่นไหนดี ก็ผมคงเรียนอย่างนี้ครับว่าถ้าเกิดว่า ไม่ได้มีปัญหาเดือดร้อนเรื่องเงินทอง จริงๆ ซื้อ 2 เครื่องไม่ได้มีผลกับชีวิตแตกต่างกันเลย ก็เลือกรุ่นที่ชอบได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านใดมองว่าอยากจะได้ความคุ้มค่าประหยัดใช้คุ้มเนี่ย ผม recommend BA2 Plus ดีกว่า คือ Plus ธรรมดา เพราะราคาถูกกว่าร่วมครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วมันมีissue อยู่บางท่านเนี่ยบอกซื้อ Pro ไปเลย จะได้เอาเก็บไว้ใช้ในระยะยาวๆได้ ก็ต้องบอกว่าในความเป็นจริงผมเชื่อว่าเวลาเรามาทำงานนะครับ เราจะใช้โปรแกรมนี้มากกว่าครับ Excel นะครับ ผมเชื่อว่า Excel ทำได้หลากหลายกว่า ลึกกว่านะครับ เครื่องคิดเลขเป็นเหมือนตัวเครื่องมือที่อยู่ใกล้ๆมือเฉยๆนะครับ แต่เวลาทำอะไรทำจริงทำจังเราก็ใช้ Excel เป็นหลัก ดังนั้น BA2 Plus ผมว่าก็ตอบโจทย์ได้นะครับ ยังไงลองพิจารณาดูนะครับ